คนฆ่าตัวตาย พี่น้องฟังนะครับ เขาถามว่าคนฆ่าตัวตาย มีสิทธิ์กินมรดกไหม นี่คำถามนี่แปลกนะ คนฆ่าตัวตาย มีสิทธิ์กินมรดกไหม ตายไปแล้วจะไปกินมรดกใครเหรอ แต่ผมคิดว่า <laughs> ไม่รู้เขาต้องการแบบไหนคำตอบนะ แต่เขาถามอย่างนี้จริงๆนะครับ และเขาก็ไม่ได้บอกด้วยว่า เขาชื่ออะไรอยู่ที่ไหน แต่เขาถามอย่างนี้จริงๆ เขาถามว่าคนฆ่าตัวตายมีสิทธิ์กินมรดกไหม ไอ้คนตายแล้วก็จะกินมรดกใครไม่ได้แล้ว อย่าว่าแต่ฆ่าตัวตายเลย ถูกยิงตาย จมน้ำตาย เป็นลมตาย ไม่มีสิทธิ์จะกินอะไร ว่าจะกินมรดก กินข้าวสักชามก็ไม่ได้แล้ว หมดสิทธิ์แล้ว แต่คิดว่านะ คิดว่าคนถามเนี่ย จะถามในแง่ว่าวาริสเนี่ยกินมรดกเขาได้ไหม น่าจะลักษณะนั้นนะ พี่น้องครับ พี่น้องฟังนะ ถ้าเราเนี่ยฆ่าตัวตาย เรานี่คนรวย มี 100 ล้านนะ สมมุตินะครับ ฆ่าตัวตาย คนที่เป็นมะเรา ปะเรา เมียเรา ลูกเรา กินมรดกเราได้ เพียงแต่ว่าเรานี่บาปหนักนั่นแหละ ฆ่าตัวตายนี่บาปหนักกว่าฆ่าคนอื่นนะครับ <laughs> บาปหนักกว่าอีก ทีนี้ถ้าสมมุติเราทำให้มะเราตาย หรือทำให้ปะเราตาย ปะเรารวย มะเรารวย เรานี่หมดสิทธิ์ที่จะรับมรดกได้เลย ไม่มีสิทธิ์เลย แม้แต่สตางค์เดียวเราก็กินไม่ได้ เพราะเราเป็นคนทำให้มะเราตาย ถามว่าสังคมป่านนี้เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ บางคนเมาไม่รู้เรื่อง ขอตังค์มะวันไหนมะให้ก็ไม่พูดอะไร แต่บ่อยกันเข้า บางครั้งมะก็รำคาญ ให้ตังค์เข้าไปแล้ว ไม่ได้ประโยชน์อะไร กินแต่เหล้า เมาแต่ยา มะขัดขืนไม่ให้ โมโห เห็นด้ามจอบพิงอยู่ จับด้ามจอบทุบเปี้ยงเดียว ถูกต้นคอมะเราก็อินนาลิลลาห์เลย ในขณะที่ทรัพย์สินมะเราจำนวนเยอะแยะ ถามว่าลูกที่ทุบมะเมื่อกี้เนี่ย กินมรดกได้ไหม ไม่ได้ ฮารามด้วยซ้ำไป เข้าใจนะครับ นี่ผมสมมุติว่าเป็นไปได้นะ ในยุคปัจจุบันนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ในยุคปัจจุบัน ในยุคที่สมุนดาจาลลำพอง คนเลวๆ ทรามๆ คนเหลี่ยมมันลำพอง ในยุคสมัยนี้ เลยเราต้องการความดีต้องระมัดระวัง เรียนศาสนาให้ชัด ดูแลตัวเองให้ดี ดูแลคนรอบข้างให้ดี ให้ความรู้ความเข้าใจแก่เขา ให้ความฉลาดแก่เขา เขาจะได้เอาตัวรอด ว่าสักวันเราไม่อยู่ เขาต้องใช้ชีวิตตามภาษาเขา เมื่อเราได้ให้สิ่งดีๆ กับเขา เขาสามารถเอาตัวรอดได้ เข้าใจนะครับ ทีนี้ลูกที่ทำให้พ่อแม่เสียชีวิต จะด้วยเจตนาหรือไม่ได้เจตนาก็ตาม ไม่ จริงๆ ผมไม่ใช่อยากจะฆ่าป๊ะนี่ ผมแค่จะตีหัวให้มันแตกหรอก แต่มันลงหนักมือไปหน่อย แล้วไปถูกต้นคอป๊ะตายเสีย ก็ตาม คุณก็กินไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ เข้าใจนะครับ ยิ่งถ้าเป็นคำพูดของอิหม่ามชาฟิอี ถ้าเป็นแค่อัสบับของเรา รถเครื่องป๊ะเราเนาะ ซ้อนท้ายเราเป็นคนขับ เราขับไม่รู้อิโหน่อีเหน่แบบทะเล่อทะล่าหรือยังไงก็แล้วแต่ ป้างเกิดอุบัติเหตุ ป๊ะเราตายเฉยเลย เราเจ็บหรือสาหัสหรือไม่สาหัสก็แล้วแต่ นั่นเป็นอัสบับทั้งที่เราไม่ได้เจตนา อิหม่ามชาฟิอีนั้นบอกว่าไอ้เรานั้นน่ะไม่ฮาราม แต่กินมรดกไม่ได้ ส่วนเอาไม้ตี เจตนาตี อันนั้นฮาราม และกินมรดกไม่ได้ อันนั้นหนักยิ่งกว่า ส่วนกรณีคนที่ฆ่าตัวตาย ลูกเมียเขาก็กินมรดกเขาได้ เพราะเขายังเป็นมุสลิมอยู่ เขาไม่ได้กาเฟร แต่ถ้าเขาตายในกาเฟร อันนั้นลูกเมียกินไม่ได้ คนละศาสนาจะกินมรดกซึ่งกันและกันไม่ได้ นั่นจำให้ดีนะ เพราะบางทีเนี่ย ไปเจอสาวสวยคนต่างศาสนิก เพื่อนเปย์นู่นเปย์นี่ ให้นู่นให้นี่ ปรนเปรอ ลืมศาสนาตัวเอง ปกติก็ไม่ค่อยมายั่งอยู่แล้ว ไปเป็นศาสนาเขาพ้น รวยอื้อซ่า มีทรัพย์สิน มีเงินในบัญชีธนาคารเป็นสิบๆ ล้าน พังตายขึ้นมาสมมุตินะครับ ป๊ะก็เป็นยี มะก็เป็นยี ลูกๆ ก็เรียนศาสนา ลูกก็กินไม่ได้ เพราะป้านั้นไม่ใช่อิสลามแล้ว มะของเขาที่เป็นโต๊ะยีก็กินของลูกไม่ได้อีก เพราะคนละศาสนากัน ป้าของเขาก็เป็นโต๊ะยี ก็กินไม่ได้เช่นกัน เพราะคนละศาสนากัน แต่ถ้าฆ่าตัวตายแต่ยังอิสลามอยู่นะครับ ถ้าไม่ใช่ศาสนาอื่นเนี่ย ก็ยังเป็นอิสลามอยู่ เพียงแต่ว่าบาปหนัก ฮาราม ซึ่งสมัยรอซูลุลลอฮ์ไม่ใช่ไม่เกิดเหตุการณ์คนฆ่าตัวตาย เกิด รอซูลุลลอฮ์ไม่ไปละหมาดนะ แต่รอซูลุลลอฮ์ให้ซอฮาบะห์ละหมาดเพียงไม่กี่คน ที่รอซูลุลลอฮ์ให้ไปละหมาดจะบ่งบอกว่าคนนั้นยังเป็นอิสลาม ที่ให้ไปเพียงไม่กี่คน บ่งบอกถึงความน่ารังเกียจคนที่ตายด้วยการฆ่าตัวตาย ไม่ต้องไปให้เกียรติมันแรง เข้าใจนะครับ แต่ถ้าจะปล่อยให้เน่าเฟะไม่ละหมาด มันก็ไม่ได้ เพราะเขาอิสลาม เข้าใจนะครับ ฉะนั้นคนที่ฆ่าตัวตาย ฮารามที่ตัวมัน ศาสนาเดียวกันลูกเมีย พ่อแม่เขายังกินมรดกเขาได้ ไปฝังในกูโบร์มุสลิม ก็ฝังได้ เราไปละหมาดมายะฮ์ให้ก็ละหมาดได้ เข้าใจนะครับ จะอุทิศอ่านกุลฮู ซอดาเกาะห์ให้กับเขาก็ทำได้ เพราะเขาอิสลามอยู่ล่ะ เพราะบางคนนี้ อกหักรักคุดฆ่าตัวตายก็มี หวังมากไม่ได้ดังใจหวังกระโดดตึกตายก็มี มันสารพัดคนเรา แต่จะด้วยเหตุผลใดก็ตาม การฆ่าตัวตายไม่ใช่อัสบาบของการตกมุรตัด ไม่ใช่นะ แต่ฮารามและบาปใหญ่ ใหญ่กว่าฆ่าคนอื่นซะอีก นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก ขออัลลอฮ์ปกป้องสิ่งเหล่านี้จากพวกเรานะครับ